สวัสดีครับ วันนี้แชมป์รถซิ่งนครสวรรค์ก็ พาพี่ๆมา กลับมาแบบว่า เขาเรียกว่าเป็นรถแบบว่าทรงตาลิบัน
อุ้ย
นี่แบบพวกก่อการร้ายแต่ว่าแบบทรงแบบว่าผมจัดมาให้เลย
อุ้ย
มาดูกันว่ารุ่นอะไร นี่
อุ้ย
อุ้ย วัยรุ่นก่อการร้ายเมืองนอก
อุ้ยโคตรโคตรโหดเลยอะ
ที่ที่ผมดูอ่ะคือแบบขับอย่างเงี้ย คือแบบมันบึกอ่ะมันโหดอ่ะเฮ้ยก่อการร้ายโคตรโหดเลยนี่
อ่า เอ้ย
ดู
โอ้โห
ดูดูดูฟอร์ด
โอ้โห
คือผมบอกได้เลยว่า คือคันนี้นะ ชุดแต่งรอบคัน
โอ
อ่ะพี่ๆลอ้งดู นี่ กระจังหน้านี่นะ
โลโก้ฟอร์ดมาเริ่มเลยนะ
ดู คือมันเด่นชัดเลยคือแบบว่าพวกมีอิทธิพล
เออ อุ้ย
นี่ <laughs> คือแบบว่าพร้อมใช้เลยดู แม็กยางคือโหดจัดนี่
ดอกเน้นๆเลยนะ
ดอกเน้นๆเลยนี่ที่แบบพวกอัฟกานิสถานใช้กันนะ
โอ้โห
พี่ๆลองดูแล้วกันว่าตรงเนี้ยคือแบบ ขับขับไปเปิดประตูลงมานี่หล่อเลย แขนด้วนลงมายังหล่ออ่ะพี่ๆว่า
โอ้ย เอ้ยแขนด้วนด้วย
นี่นะสีแดง
อุ้ย
ดูได้ นี่
อุ้ย
พี่ๆลองทายว่า อ่ะให้พี่ๆคอมเมนต์มาว่า คือลายอะไร
เฮ้ย
นี่
มีเขาอะนะ
มีเขาอ่ะลองลองอ่ะพี่ๆลองดูนะ
วัววัววัว
อ่ะพี่ๆลองลองทายมานะว่าอาจจะเป็นวัวหรือกระทิง
เออเออ อ่า
หรือว่าม้ามีเขา
เออ
อ่ะ
หมามีเขาก็มี
<laughs> นี่นะอ่ะพี่ๆดู
ยูนิคอร์นเออ
คือว่ามันเป็นแบบก่อการร้ายอ่ะพี่ๆเนี่ย
อุ้ย โลโก้ฟอร์ดตัวเริ่มเลย
แล้วดูชุดแต่งรอบคันดู คืออันเนี้ย
อุ้ย
คือสำหรับให้คนไปนั่ง
เฮ้ย
เพราะว่าผมดูมาแล้ว ให้คนไปนั่งถือปืน
อ่ะ โอ้ย
นี่ก่อการร้าย
โอ้ย
นี่คือลงมาเนี่ย คือมันโหดตรงเนี้ย
อ่ะ
ขับมาเนี่ย ดูพี่ๆดู
อุ้ยกันชนหลัง
คืออันเนี้ยไม่ได้ว่าให้เท่ๆนะ
อ่ะใช้งานได้จริงปะ
เดี๋ยวคือว่าเอางี้พี่ๆซื้อไปแล้วหารถลองขับมาทิมดู
เออ
ถ้าเกิดหน้าไม่บุบนี่ ผมว่าคืนเงินได้เลยเนี่ยเหล็กอย่างเงี้ย
เออ
อย่างหนา
โอ้โห
นี่ชุดแต่งรอบคันแบบ คือแบบโหดจริงๆอะโอ้โหดูดิเอ็กซ์แอล
เฮ้ยได้ว่ะได้เรื่องว่ะแม่งแบบ
บี แล้วแบบ มันไอพี่ดูขับไปแบบว่า
เฮ้ยเหมือนพรางตัวนะเหมือนพรางตัว
ลายนะ อ่า คือว่า
เฮ้ย เหมือนเนี่ย
ขับไปที่ไหนใครก็มองเอางี้ดีกว่าอ่ะผมบอกได้เลย
เออเหมือนเสือดาวนะ
เหมือนเสือดาวเลยนี่ขับไปที่ไหนใครก็มองนี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพรางตัว อุ้ยแล้วยังเท่อะ
คือแดงดำคือแบบ
อืม
คือชุดแต่งเนี่ย
อุ้ย
ก็เนาะอันนี้ผมบอกได้เลยว่า เบิกมามือหนึ่งนะ
อ่า
นี่ อ่ะ มาดูภายใน นี่
โอ้ภายในสะอาดเจาะเลย
คือแบบว่าเหมือนนั่งแบบว่าหรูๆเลยอะคือแบบ
อุ้ย
ภายในนี้สะอาดเจาะเลยอะ
โหหลังคา
เฮ้ยทำไมรถมันสะอาดเกลี้ยงหมดเลยอะ
เบาะไม่มีไม่เคยผ่านการนั่งเลยมั้งเนี่ย
คือว่าเหมาะเหมาะสำหรับแบบว่า
ไหนดูดิ โอ้ดูดิดูข้างๆดิสะอาดหมดเลยรถ
คือ นั่งขับทางไกลเดินทางไกลนี่นุ่มๆเลยนะอ่ะพี่ๆลองดู
แทบไม่มีตำหนิเลยเนาะรถอะเนาะ
แทบจะไม่มีตำหนิเลย
อ๋อนี่เป็นเกียร์ธรรมดาใช่ไหม
นี่ เกียร์ธรรมดาหก speed นี่ก็ฟอร์ด
โอ้ย
อ่ะคันนี้เป็นฟอร์ดปี สองพันสิบแปด นะพี่ๆดูเกียร์เกอร์
อืม ขอดูเลขขอดูเลขไมล์ดิ
อ่ะดูไมล์เท่าไหร่
ฮะเจ็ดหมื่นเจ็ด
เจ็ดหมื่นเจ็ด
ไม่ถึงแสนนะ
ไม่ถึงแสนโล
โอ้โหไหนดูรอบ service ดิ
นี่
รอบ service รอบหน้าแปดหมื่นสามพันนะยังไม่ถึงรอบด้วย
อ่ะยังไม่ถึงรอบ
โอ้โหแล้วดูดิ
ก็พี่ๆท่านใดที่ซื้อไปนะ
ดูดูดูหัวเกียร์ดิไม่มีถลอกเลยอะ
ก็พร้อมใช้งานได้เลย
ไม่มีถลอกเลยหัวเกียร์
ใหม่ๆแล้วดูเบาะ
ปุ่มปุ่มก็ไม่มีถลอกโอ้โหรถ
คือแบบว่ามันใหม่จริงๆดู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 อ่ะเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้พี่ดูดีกว่า
โอ้โหรถคือแบบ
ว่าอะไรยังไงโอ้โห
พยายาม มันช้าๆนะนี่
ช้าๆไปเลยช้าๆไปเลยนี่
โอ้โห
ให้พี่ดูเลย คือแบบชุดแต่งรอบคันแบบนี้นะก็ ถ้าพี่ๆซื้อรถเปล่าๆไปเนี่ยอ่ะอ่าอธิบายก่อนกองผมเนี่ยขายสดอย่างเดียวถ้าพี่ๆซื้อรถเปล่าๆไปเนี่ย
อ๋อ
ต่ำๆเลยเนี่ย ห้าหมื่นต้องมี
อ่ะ
อ่ะผมบอกได้เลย นี่ นี่นะ อ่ะดู
นี่โอ้โห
ให้พี่ดูเลย คือแบบว่ามาอย่างนี้เลยนะ
โอ้โห
ให้พี่ดูเลย อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดีกว่า
สตาร์ทเครื่องเลยอยากฟังเสียง โอ้โหแล้วแบบ มันจ้อจริงๆอ่ะ เครื่องโคตรเงียบอ่ะ
สตาร์ทเครื่องแล้วนะ
โอ้โห
คือ เหมือนเปลี่ยนเปลี่ยนมาใหม่อ่ะแต่ไม่ใช่นะมันใหม่มาอยู่แล้ว
อ่ะ มาอย่างนี้เลยก็ไมค์มันน้อยอ่ะ
ใหม่อย่างนี้เลยคือแบบ
เออ
เลี่ยมสะอาดอ่ะ พี่พี่อยากรู้ราคาหรือยัง
อยากรู้ละ
คืออยากซื้อไปแต่ว่าซื้อไปอย่าไปก่อการร้ายนะพี่โดนจับนะอันนี้ทรงมันเฉย
อ่าอ่า อ่า แล้วผมโคตร
ให้พี่ดูเลยดีกว่าว่ามัน
ผม ยางแฮนคุกด้วยแล้วผมโคตรชอบอ่ะ
คือผมบอกว่าสวยมากเอางี้ดีกว่า
นี่นี่ดูดอก
ความหนาของยาง
โอ้โห
พร้อมลุย
โคตรเท่
ก็คือ ซื้อไปเนี่ยพี่ๆสมมุติว่าเข้าไร่เข้าสวนก็ใช้ได้นะครับยางอย่างนี้เนาะผมแนะนำเลยอันนี้อันนี้แบบว่ามีสาระดีกว่า
อ่า อ่า
มีสาระบ้างแล้วก็ที่สำคัญคันนี้เล่มครบโอน
อ่า อ๋อ
เล่มครบโอนยังไม่พอ
อ่ะ
ภาษีหกเก้า
ไหนโอ้ยสี่ประตูภาษีมันแพงนะเขาบอกใช่ปะ
มันแพง
รถใหม่ภาษีแพงดิ
เนี่ย ผมไม่โกหกหรอก
โอ้ สามกุมภาหกเก้า
คือซื้อไปใช้แบบฟรีๆไปเลยคือแบบ
เออโห
พี่ๆใช้ฟรีไปเลยปีหนึ่ง
เออ
อ่ะให้ไปเลยปีหนึ่งไป
เออเออ
แล้วดู
เออ
คือตรงเนี้ย
โอ้โห
พี่ๆว่า
ดูดิโอ้โหนี่
อ่ะดูตรงลงตรงลายพี่ดูไปเลย
ไม่มีเยิ้มเลยอะ แห้ง
แห้งๆเลย
แห้งเลยอะ
ก็ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านใดซื้อนะก็ จัดทำความสะอาดเนาะ
ดูก่อนเครื่องเยิ้มป่ะเนี่ย
ทำให้เรียบร้อยนู่นนี่นั่น
โอ้ไม่มีเลยอะ
ไม่มีเลยก็
แล้วเครื่องเกียร์ดีความร้อนช่วงล่างเป็นไงมั่งอธิบายหน่อย
เครื่องเกียร์ความร้อนช่วงล่าง ดีแน่นอนครับก็คือพี่ๆมาเนี่ย ก็คือผมให้เหยียบเลย
อ่ะ
พี่ๆมาเดินทางมาเนี่ย เดินทางมารับรถที่นี่นะครับแชมป์รถซิ่งนครสวรรค์เนาะตามป้ายนี้เลยตาม
อ่ะ
location นี้เลยนะครับ
อ๋อ
ก็ผมบอกได้เลยว่าลองพิมพ์ใน Google Map นะครับ ก็จะเจอเลย
อ่ะ
นะครับ หรือพี่ๆท่านใดไม่สะดวกมาก็มีบริการจัดส่ง แต่ว่ามีค่าส่งเพิ่มเติมนะ ก็
อ่ะ
ให้พี่หลังไมค์ละกันเนาะ
คันนี้คันนี้ปีอะไร เท่าไหร่
คันนี้เป็น Ford
อ่ะ
เอ็กซ์ แอล ที Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที สี่ประตู ปีสิบแปด
อ่ะ
นะครับ ก็เอาไปเลย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
อุ้ยปีสิบแปด สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท บาทไปแล้ว
สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แล้วดูแบบนี้
เออเออ เออ
โอโรแบบนี้
ขอโปรโมชั่นหน่อย
โปรโมชั่นที่จะให้พี่ๆนะ
อ่ะ
ก็ไม่ว่าจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ส่งหรือว่าพี่ๆมารับเอง
อ่ะ
ก็ผมให้หนึ่งโปรโมชั่นก็คือ รวมโอนเปลี่ยนชื่อให้
เออ
อ่ะ ให้พี่ไป
จัดไป จัดไป
อ่ะ มาดูคันต่อไป นี่
เอ้า อุ้ย
นี่ แล้วดู เดี๋ยว
อุ้ย
นี่นี่
อุ้ย เอาสองคันเลยงั้นน่ะ
เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าใครเหมาไปผมให้ราคาพิเศษเลย
เออ เออ เออเออ
แต่ว่า
อุ้ยเห็น
คือซื้อไปให้แบบว่า คือแบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ มีอาจจะทำกิจการอะไรเงี้ย ซื้อไปให้ลูกน้องใช้ก็ได้นี่แบบนี้เลย
ฮะ โหนี่มันลูกน้องใช้นี่ดูแล้วน่าจะแบบ
อ้าว
โอ้โหแม่งโคตรเท่อะ
คือแบบว่าแล้วขับอย่างเงี้ย อ้าว
<laughs> เฮ้ยแม่ง
พี่พี่คิดดูดิ
เฮ้ยโคตรเท่อะ
คือมัน อ้าว ความความเท่ต่างกันนะ อ่ะพี่พี่ลองดู
เฮ้ยโหวัยรุ่นอเมริกา
วัยรุ่นอเมริกาอันนี้ อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนแนว นี่ก็เป็นล้ออาจจะมีเขาเรียกว่าเป็นความลึกของล้อเป็นขอบเนาะ
เออ เฮ้ยล้ออย่างเท่อะเออ
นี่เขาเรียกทรงอเมริการุ่นอเมริกาก็จะประมาณนี้
เฮ้ยอ้าว ลายมาอีกแล้ว
นี่ พี่พี่ลองสังเกตดู
วัววัว ผมว่าวัว
พี่พี่ลองคอมเมนต์ดูว่าคือตัวอะไรอ่ะ
วัว วัว ผมว่าวัว
นี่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 อ่ะพี่พี่ดูนี่ ผมไม่รู้นะว่า
อุ้ย
อันนี้ขาหรืออะไร แต่ว่าอ่ะ
แขนแขนอุ้ยโลโก้ฟอร์ดตัวเบอร์เริ่มเลยอะ
ให้พี่ลองดู คือโหดจริงๆ หรือ
อุ้ยโคตรเท่เลย
เอางี้ดีกว่า ใครมีฟอร์ด ใครมีฟอร์ดนะ รุ่นตัวนี้นะ คือแบบว่าไม่ได้แต่ง อยากได้แบบนี้ เดี๋ยวผมจัดให้
อุ้ย ผมล้อยังโหด
อ่า ผมล้อ ล้ออเมริกายาง
ยางยางโคตรลุยเลย
ยางนี่คือไปลุยมานะ แต่ถามว่าใช้งานก็ใช้งานได้ปกตินะพี่นะ
อุ้ย อันนี้เท่ด้วย
นี
แล้วนี่ตัวอะไรเนี่ย
่ อันนี้ก็เป็น
อันนี้ น่าจะเป็นไอ้นี่ ไอ้ถ้าผมจำไม่ผิดอะแมมมอส
อ่า
แมมมอส
อ่า ใช่ แมมมอสนี่นะครับ
อ่า
คือแบบว่าเป็นลายไทยเลยนะนี่นะ
เฮ้ยแล้วแม่งสวยกิ๊บเลยอะ
คือเบิกมาใหม่นะ คือไม่ใช่ไม่ใช่ของมือสองนะพี่พี่ดู
อุ้ย พร้อมกันชน
คือกันชนเนี้ย กระบะอะไรก็แล้วแต่ คือโดนเนี่ยหน้าบี้เลยพี่พี่
เออ
นี่
เอออุ้ย
ให้พี่ดูเลยก็อาจจะต่างกันหน่อยเนาะ อันนี้ก็จะแบบเป็นลายแบบว่า เรียบๆหรูๆ
เฮ้ย แต่ลายไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
นี่ เฮ้ย อันนี้เป็นแบบลายใหญ่นะ
ลายใหญ่
มี ไม่มีโลโก้ โลโก้อยู่ข้างหน้า
อันนี้ไม่ใช่เอเย่นนะพี่พี่
เฮ้ย
ไม่มีลายใหญ่ลายย่อยอะไรนะ
อ่า
นี่เป็นลายฟอร์ดก็ต่างกันมีโคนก็พี่พี่เลือกเอา
อ่า
นี่สองคันนี้
อ่า
อันนี้เป็นทรงแบบเมกาแบบว่า
อุ้ย โคตรเท่อะ อ๋ออันนี้ไม่มีตะแกรงใช่ป่ะ อันนี้ไม่มีตะแกรงหลังไงนะ
ตะแกรงหลังไม่มีใช่
อ่าแล้วแต่ชอบแบบไหนเอ้ยแต่ roll bar ไม่เหมือนกันนะนะ
ใช่ roll bar จะต่างกันนะพี่พี่ดูอันนี้ก็
แล้ว อ่าเออเออเออ
มีที่จับยึดเกาะอ่ะอันนี้ก็แต่ว่าไม่รู้นะพี่ๆอ่ะให้พี่ๆ
เออเออ
เอฟ ซี ตัดสินใจเลือกเอา
เอออ่าอ่าอ่า
ว่าชอบแบบไหนอ่ะเดี๋ยวดูช่วงล่างกัน
ยางอะไหล่พร้อมโอ้ยยังไม่เคยโดนพื้นเลยยางอะไหล่อ่ะ
ยางอะไหล่เดิมๆของเขาเลยนะ
โอ้แห้งๆข้างล่างแห้งๆ
นี่ แห้งๆเลย คือรถพร้อมใช้อ่ะเครื่องเกียร์ช่วงล่างนี่จบแน่นอนพี่ๆว่า
ผมผมลืมให้ดูคันนี้เลย
อ่ะให้ดูใหม่ นี่คันนี้ก็ยางอะไหล่ยังอยู่
ยางอะไหล่ใหม่ๆเลย
ใหม่ๆจากคือแบบว่าของดั้งเดิมของเขาเลยอ่ะ
โอ้โห
นี่ก็อาจจะบางทีอาจจะไม่ชัดบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยพี่ๆด้วยนะครับ
แห้งๆ ก็ถ้าอยากได้เพิ่มเติมก็แชทมาเนาะ
อ่ะทักแชทสอบถามมาได้เลยนะก็
อ่า
ผมพยายามที่ว่าจะหารถที่มันสวยๆดีๆมาให้พี่ๆก็
แล้วไม่ไม่มีตำหนิเรื่องของเรื่อง
แล้วมันแดงสดด้วยดิ
โอ้โห
คือมันแดงสดไปเลยอะ แดงสดก็อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆคอยขีดข่วน
เหมาเหมาเนี่ยพี่ๆเขาจะเหมาไหมลุงอ่าเขาขี่คันนึง อ่าลูกน้องขี่คันนึง
เดี๋ยวผมจัดราคาพิเศษใครบอกว่าเดี๋ยวผมเหมา
อ่า
เดี๋ยวผมจัดแบบว่าราคาพิเศษให้เลย
เฮ้ยมันเท่ทั้งคู่เลยว่ะ
มันเท่ก็อ่ะพี่ๆดู ฝั่งนู้นแดงดำคืออันนี้มันมันก็คือว่าแล้วแต่สไตล์ว่าจะชอบแบบไหน
อ่า
อ่ะให้พี่ลองลองอ่ะให้พี่ลองสังเกตดูว่ามันแตกต่างกันแบบไหนบ้าง
ภายในที่ภายในที่คันนี้
อ่ะมาดูภายใน คือผมว่ามันไม่มีใครยอมใครไง
แล้วแม่งแดงคู่อ่ะ
คือคือสองคันนี้มันไม่มีใครยอมใครอะ
ขี่ไปไหนก็มีแต่คนมองแดงคู่อ่ะ
โอ้โหแล้วแดงแล้วอย่างเงี้ย ดูดิมันไม่มีใครยอมใครพี่พี่ว่า
โอ้โห
อ่ะให้ดูแบบดูขุมขนเลยอะว่าสะอาดกิ๊บ
อือหือ
นี่นะ ดูอ่ะให้พี่ดู นี่นะให้
ผมพยายามช้าๆนะค่อยๆให้พี่ๆดู
อ่ะช้าๆค่อยๆนะ ให้พี่ดูเห็นว่าโดยละเอียดเลย
อ๋อเป็นเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาคู่นะ
อ่ะอันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาทั้งคู่นะแล้วก็เครื่องเป็น สองจุดสอง ทั้งคู่นะ
ไม่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นโอ้ยไม่มันต่างกันนี่หว่านะกับตัวนู้นนะเนาะ
อ่ะ ไม่ต่างกัน
เดี๋ยวดูภาษีก่อนโอ้ยอันนี้อันนี้ใกล้อันนี้ใกล้ยัง
อ้าว อันนี้ใกล้แล้วยังยังแต่ไม่ขาดแน่นอน
สองมีนาหกแปดแต่ยังไม่ขาดนะ
อ่ะยังไม่ขาดยังไม่ขาดอ่ะ
เฮ้ยเลือดนับปัดเรือนไม้ก็ไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
เฮ้ย
คันนู้นจะคือว่าความแตกต่างคันนู้นก็จะเขาเรียกว่าเหมือนแบบว่าทันสมัยกว่าหน่อยนึง
อ่า อันนู้นปีสิบแปดอันนี้ปี
ปีสิบแปด อันนี้ปีสิบหก
อ๋อต่างกันสองปี
ต่างกันสองปีก็
โอเคโอเคโอเค
ให้พี่เลือกเอา สิบแปดกับสิบหก ลองดูว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะภายในห้องเครื่อง
อุ้ย แต่ผม ผมชอบว่ะ เฮ้ยไฟไฟติดไฟติดไม่ครบนะนี่ผมบอกก่อนอันนี้ติดสองอันนี้ลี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 
อ่ะ ก็อาจจะมีบ้างนี่นะครับ
อันนี้ต้องให้พี่ๆไปไล่เอานะ
อ่ะให้พี่ไปหรือว่า
หรือถ้าพี่ๆจะให้ทำให้ก็จัดเดี๋ยวจัดให้
อ่ะเดี๋ยวผมจัดให้
เออ
นี่คันนี้ดูนะครับก็เครื่องนี่นะ ให้พี่ดูเลยสวยๆเลย
ไม้แสนเจ็ดกับไม้เจ็ดหมื่นเจ็ดดูเอาครับ
อ่ะให้พี่ๆลองเปรียบเทียบดูว่าอะไรแบบไหน แต่ว่าห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างนี่ หลักๆของ Ford คือ ผมก็จะเน้นย้ำบางทีนะ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนแบบนี้แล้ว
อ่า
ก็จะดี อ่า การใช้งานอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่า Ford เป็นรถที่ใช้แรงดันเนาะ
อ๋อแต่อันนั้นเป็นท่อเดิมแต่นี่คือเปลี่ยนให้แล้ว
อ่ะเป็นท่อเดิมเปลี่ยนมาให้แล้ว
ทนทานแน่นอน
ทนทาน อันนี้เป็นสแตนเลสนะ
โอเค
อ่ะ เดี๋ยวมาฟังเสียง
มา แล้วมันโคตรเท่เลยอ่ะแบบ แล้วขี่ไปคู่กันอย่างเงี้ย <laughs> อ๋อ
เสียงก็จะคล้ายๆกัน
อ๋อ
ไม่ต่างกันมากนะพี่ๆนะ
โอเคโอเค
โอเค อ่ะ อยากบอกราคาพี่ๆแล้ว
มา บอกราคาหน่อยได้เท่าไหร่
อยากบอกราคาพี่ๆแล้ว คันนี้นะ เป็น Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที ปีสิบหก
อ่ะ
ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
อุ้ยปีสิบหก
อ่ะ
ราคาเดียวกันกับปีสิบแปด
ใช่ราคาเดียวกันเลย
เอาราคาเดียวกันไปเลยเลือกไปเลย
อ่ะ พี่ๆลองดูว่าเนี่ย หน้า Ford แบบเนี้ย นี่นะ
อ่ะ
แดงดำ
อ่ะ
กับหน้า Ford คือว่าดำ
ดำปีไปเลย
ดำไปเลย
เออเป็นเล่นลายนี่คือดำปีอันนู้นคือเล่นลายแดงดำ
อ่ะ แดงดำให้พี่ๆเลือกว่าระหว่างปีสิบหกกับปีสิบแปด
อ่ะโอเค อ่ะ
อ่ะ พี่ๆชอบคันไหน แต่ว่าทั้งสองคันเนี้ย ผมบอกได้เลยว่าดีทั้งคู่
อ่ะโอเค
เครื่องเกียร์ช่วงล่างนะครับ
อ่ะ
ถ้ามาเนี่ย แล้วเอ้ย เสียงเครื่องไม่เหมือนในคลิปดังก๊อกก๊อกก๊อกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะ
ก็ผมให้เงินกลับบ้านหนึ่งหมื่นบาท
โอเค
นะครับ ก็ยืนยันตามคลิปเลยหนึ่งหมื่นบาทเอากลับบ้านไปเลย
อ่า
ไม่ใช่พี่ๆตั้งใจมาเลยนะ เสียงเครื่องดัง
เฮ้ย อันนี้อันนี้อันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคันเนี้ย
อ่ะคันนี้ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ไปแล้วด้วย ถ่ายไปใหม่
คันนู้นนะ
คันนู้นก็ยังไม่ถึงรอบ
อ๋อยังไม่ถึงรอบใช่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 
คือเจ้าของเก่า ถ่ายมาแล้วยังไม่ถึงรอบก็ทั้งสองคันนี้คือรถพร้อมใช้งานเนาะ
โอเค
ก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับฟอร์ดสองคันนี้นะ เอาแบบว่าคือแบบว่าขับไปเนี่ยก็คือพร้อมใช้งานแล้วก็มีแต่คนมอง
โปรโมชั่นนี่คือโอนเป็นชื่อทั้งคู่
โปรโมชั่น โอนเปลี่ยนชื่อทั้งคู่ทั้งสองคันนี้
ผมขอ ขอเพิ่มหน่อย เติมน้ำมันเต็มถังทั้งคู่ได้ไหม
อ่ะ อ่ะ จัดไป
เออ
สำหรับอันนี้สำหรับพี่ๆที่เดินทางมานะ
อ่า
ที่เดินทางมารับที่นี่นะ
อ่า
ก็จะได้โปรโมชั่นสองโปรโมชั่นนี้ก็คือหนึ่ง โอนเปลี่ยนชื่อสอง
อ่า
ก็คือน้ำมันเต็มถัง แต่ถ้าไปส่ง
โอเค
ก็อีกแบบหนึ่งนะพี่ๆนะ
รู้เรื่องครับผม
ก็ถ้าเกิดพี่ๆสนใจนะครับ Ford สองคันนี้นะ เป็น Ford สี่ประตู
อ่า
ตอนนี้นะผมบอกได้เลยว่า สี่แสนอัพ
อ๋อ
สี่แสนอัพ แต่ว่าที่ผมก็เหมือนเดิม
อ่า
ก็พยายามที่จะหารถให้พี่ๆเนาะ
อ่า
แบบว่าก็หายากหน่อยช้าหน่อยบางทีก็ขอโทษพี่ๆด้วยเนาะก็อยากจะหารถที่มันดีมาให้พี่ๆเนาะให้ได้ดูได้ชมได้เออมาซื้อกันเลือกซื้อกันนะครับก็ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์
อ่า โอเค
ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า ห้า เก้า สอง สี่ หนึ่ง นะครับผม โอเคแล้ววันนี้ไปแล้วครับ
โอเค
สวัสดีครับผม
เบ่งกล้ามหน่อยเฮ้ย
เฮ้ยฟอร์ดเฮ้ย
เฮ้ยรถยังเท่เลย ดูดิยังเท่อะ
โคตรโหด
โอ้โห โอ้โห เอาเรื่องทั้งคู่เลยอ่ะ อันนี้ก็ดุ อันนี้ก็ดัน